วันนี้สมรภูมิสงครามเกิดขึ้นที่โคราช มันคือสงครามในสนามวอลเลย์บอล เสียงนกหวีดคือสัญญาณระเบิด ลูกตบแต่ละลูกคือกระสุนที่พุ่งเข้าใส่ศัตรู สปอตไลท์ทุกดวงสาดส่องมาที่นี่ การแข่งขันซีวีลีกได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เป้าหมายเดียวแชมป์ของอาเซียน โค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรได้พูดชัดเจนถึงแนวทางของเราในการบุกทะลวงคู่แข่งอย่างเวียดนาม ฟิลิปปินส์และอินโดนีเซีย นี่คือเกมแห่งศักดิ์ศรีที่เราต้องก้าวข้ามทุกอย่างเพื่อคว้ามันมาให้ได้ ที่นี่ 168 Comments Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ 168 Comments Channel ค่ะ ทุกๆคนคะ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 1 สิงหาคม การแข่งขันซีวีลีก 2025 เริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ และเป้าหมายเดียวของนักตบลูกยางสาวไทยคือการคว้าแชมป์อาเซียนให้ได้ ถึงแม้ว่าการแข่งขันครั้งนี้จะไม่มีผลต่อคะแนน World Ranking ของเรานะคะ ย้ำไม่มีผลต่อคะแนน World Ranking ของเรา แต่สิ่งที่เราจะต้องได้เห็นก็คือสไตล์การเล่นที่เข้มข้นและก็มันสุดๆ เพราะแต่ละทีมในอาเซียนเนี่ยเขาพัฒนาขึ้นไปอย่างมากเลย โดยเฉพาะเวียดนามค่ะ โค้ชออสได้พูดถึงแนวทางการเล่นใน SEA V League นี้นะคะว่า เราเนี่ยจะต้องเจอกับอย่างเวียดนาม ฟิลิปปินส์และอินโดนีเซีย ก็เน้นย้ำเลยค่ะว่าบอลเร็วและเซตเตอร์ของเราเนี่ยคือต้องทำงานหนักมาก เพราะว่าทีมอย่างอาเซียนนะคะ คือต้องบอกว่ามีสไตล์การเล่นที่แบบว่าคล้ายคลึงกัน คือถ้าใครเนี่ยนะคะได้ดูการแข่งขันของทีมอาเซียนเนี่ยก็จะรู้เลยนะว่ารูปแบบการเล่นของบางทีมเนี่ยคล้ายกับอีกทีมนึงมากๆ และเรื่องที่น่ากังวลก็คือว่าเวียดนามอ่ะเขามีอันดับโลกที่เข้าใกล้ไทยเรามากขึ้นทุกทีค่ะ ตอนนี้อันดับ World Ranking อันดับโลกของเราเนี่ยอยู่ที่ 20 ส่วนเวียดนามเนี่ยเขาอยู่อันดับที่ 27 ถ้าเวียดนามเขาได้รองแชมป์ในรายการนี้ ก็มีโอกาสที่อันดับโลกของเขาเนี่ยจะขยับใกล้เราขึ้นมาอีกนะคะ อันนี้แหละมันคือความท้าทายที่เราต้องเจอค่ะ ในการแข่งขัน SEA V League 2025 นี้โค้ชออสเนี่ยค่ะเขาใช้แผนการเล่นแบบผสมผสานทั้งผู้เล่นและสไตล์การเล่น โดยจะเน้นย้ำการเล่นที่รวดเร็ว และที่สำคัญก็คือโค้ชออสเนี่ยได้ให้ผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บ ไปพักก่อน คือบาดเจ็บหนักนะคะ อย่างบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีที่ไม่มีชื่อในรายการนี้เลย แต่ผู้เล่นที่มีอาการแบบเจ็บน้อยๆเป็นถึงปานกลางเนี่ยค่ะ สามารถเล่นได้ก็ยังมีชื่อติดอยู่ อย่างเตยหัตถยา บำรุงสุข ล่าสุดโค้ชออสยังบอกว่าอ๋อไม่ได้ซ้อมกระโดดเลยนะ โอ้โห ก็มีชื่อติด1ใน 14 คนแล้วค่ะมาดูกันนะคะว่าเตยหัตถยาเนี่ยจะเล่นในรายการนี้เป็นยังไงบ้างและนอกจากนี้ก็ยังมีผู้เล่นหน้าใหม่อย่างน้องกีตาร์วารุณี การรัมย์ <laughs> โอ้เป็นไงคะให้เราเนี่ยได้ลุ้นกันด้วยนะเราก็จะมาดูกันว่าน้องกีตาร์เนี่ยค่ะน้องเขามีศักยภาพเด่นทั้งด้านกายภาพแล้วก็เทคนิคการเล่นบอลเร็วบทบาทในสนามรวมถึงผลงานที่ผ่านมาชี้ว่าเนี่ยคือดาวรุ่งที่น่าจับตาของทีมชาติไทยและถ้าน้อง กีตาร์พัฒนาอย่างต่อเนื่องก็จะก้าวขึ้นไปเป็นเสาหลักของทีมชาติชุดใหญ่ในอนาคตอันใกล้นี้แน่นอนค่ะหน้าบล็อกและบอลเร็วที่เราเน้นรายการนี้จะทำผลงานได้ดีแค่ไหน มีเซตเตอร์ตัวเก๋าอย่างชมพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์คอยควบคุมเกมก็หายห่วงเลยนะคะ เรามาดูโปรแกรมการแข่งขันวันนี้กันคู่แรกประเดิมคือ บ่ายโมงครึ่ง เป็นการพบกันระหว่างอินโดนีเซียกับเวียดนามคู่ที่ 2 17 นาฬิกา 5 โมงเย็นคู่ที่เราตั้งตารอคอยคือทีมชาติไทยพบกับฟิลิปปินส์ต้องบอกว่าโอ้โห เราเนี่ยรอชมกันเลยนะและทุกคนสามารถที่จะชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่องวัน 31 เรามาพูดถึงคู่เรากันเลยค่ะทีมชาติไทยเจอกับฟิลิปปินส์แอดว่ายังไงเนี่ยสาวไทยเราก็ชนะเนาะ คุณผู้ชมคะสำหรับในสนามวันนี้มันไม่ได้มีแค่เรื่องแพ้ชนะแต่ว่ามันคือศักดิ์ศรีของแชมป์อาเซียนที่เราทีมสาวไทยเนี่ยต้องรักษาเอาไว้ให้ได้เราเคยคิดว่าเราเนี่ยเหนือกว่าในอาเซียนแต่ตอนนี้ต้องบอกว่ามันไม่ใช่แบบนั้นแล้วนะเพราะทีมอื่นๆเนี่ยเขาก็พัฒนาขึ้นมามากมาย ทั้งเวียดนามฟิลิปปินส์อินโดนีเซียต่างก็มีรูปแบบการเล่นมีโค้ชที่เรียกว่ามีประสบการณ์จากต่างชาติและบางทีมเนี่ยก็ได้ผู้เล่นของไทยเราเนี่ยไปร่วมทีมด้วยซ้ำต้องบอกว่าทุกแต้มของเราเนี่ยนะมีความหมายลูกตบแต่ละลูกคือการพิสูจน์ว่าใครคือเบอร์หนึ่งของอาเซียนตัวจริง SEA V League 2025 คือการเชื่อมจุดแข็งทุกเจเนอเรชันของวอลเลย์บอลไทยเพิ่มความยืดหยุ่นทางแท็กติกและดูแลเรื่องสมรรถภาพของนักกีฬาตลอดทัวร์นาเมนต์ เป้าหมายเดียวของทีมไทยในรอบนี้ชัดเจนค่ะมีอย่างเดียวเลยคือแชมป์พร้อมเสริมสร้างความมั่นใจก่อนลุยนานาชาติอันนี้คือเกมที่เราเนี่ยพลาดไม่ได้เด็ดขาด ในทัวร์นาเมนต์นี้เราได้เห็นการเล่นที่เข้มข้นตั้งแต่นัดแรกของทีมไทยเลยมีระบบการเล่นแบบผสมผสานตามแผนที่วางไว้และเน้นการเล่นที่รวดเร็วในขณะที่คู่แข่งเองเนี่ยเขาก็มีลูกสูตรแล้วก็มีรูปแบบการเล่นที่ไม่แพ้เราเลยอย่างที่โค้ชออสบอกนะคะบอลเร็วแล้วก็เซตเตอร์ของเราเนี่ยต้องทำงานหนักมากจริงๆเลยในทัวร์นาเมนต์นี้แต่สิ่งที่เราได้เห็นก็คือศักยภาพของผู้เล่นหน้าใหม่ ชัดๆเลยมาดูกันมาลุ้นกันน้องกีตาร์วารุณี การรัมย์ในทัวร์นาเมนต์นี้กันคือน้องกีตาร์เนี่ยกำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทีมและการกลับมาลงสนามของเตยหัตถยาที่เรียกว่ามีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะก็ต้องบอกว่าแสดงให้เห็นถึงสปิริตของทีมที่ต้องการคว้าชัยชนะอย่างแท้จริง ปีนี้โค้ชออสบอกเป้าหมายชัดเจนค่ะว่าต้องคว้าแชมป์ซีวีลีก 2025 ให้ได้พร้อมกับเป็นการสร้างความมั่นใจก่อนศึกชิงแชมป์โลกด้วย ความพิเศษในปีนี้ก็คือโค้ชออสเนี่ยเน้นการใช้ผู้เล่นแบบผสมผสานโค้ชออสเนี่ยแน่นอนนะคะว่าใช้ทั้งผู้เล่นหลักผู้เล่นเยาวชนที่ฟอร์มดีแล้วก็ดาวรุ่งจากลีกอาชีพเพื่อทดสอบระบบทีมและก็ดึงศักยภาพของนักกีฬาเนี่ยค่ะแต่ละคนเนี่ยออกมาให้ได้เต็มที่ในทัวร์นาเมนต์นี้ การเล่นก็เน้นความเร็วและพละกำลังซึ่งแต่ละคนเขาจะมีจุดเด่นอะไรโค้ชออสเนี่ยก็จะเอามาใช้เพื่อให้เกมนี้มีความหลากหลายทุกตำแหน่งส่วนเรื่องการเลือกตัวผู้เล่นเนี่ยค่ะโค้ชเองก็จะดูสภาพความฟิตและก็อาการบาดเจ็บของแต่ละคนคุณผู้ชมโค้ชออสใช้เวทีซีวีลีกอันนี้นะเป็นสนามทดสอบแผนและผู้เล่นเพื่อเตรียมพร้อมก่อนไปชิงแชมป์โลกค่ะถ้าเราชนะเวียดนามได้ก็จะสร้างความมั่นใจและเป็นกำลังใจสำคัญในการคว้าแชมป์ จริงๆแล้วแอดมินคิดว่านะยังไงเนี่ยเราต้องชนะเวียดนามให้ได้เพราะด้วยศักดิ์ศรีของเรานะเราต้องเดินแบบสวยๆแล้วก็แบบโอ้โหมั่นใจเต็มที่เลยมาพูดถึงจุดแข็งสำคัญของไทยในรายการนี้ จุดแข็งของเราเนี่ยค่ะก็อย่างที่เรารู้กันคือเราเนี่ยมีตัวเลือกผู้เล่นเยอะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะปรับเปลี่ยนตัวเล่นตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้นะตามสถานการณ์ในแต่ละแมตช์ได้ทันทีเลยผู้เล่นตัวหลักของเราเนี่ยต้องบอกเลยนะว่ามีประสบการณ์สูงจากเวทีระดับโลกหลายคนเลยทำให้รับมือกับความกดดันได้ดีและการเล่นเกมรุกของเราเนี่ยก็มีความหลากหลายไม่ว่าจะบอลเร็วบอลไหลและการเล่นแบบใหม่ๆทำให้เราเนี่ยได้เปรียบในการบุกโจมตีและถ้าหากเราทำไม่ได้ในครั้งนี้มันก็จะเป็นเรื่องที่น่ากังวลมากๆแต่สิ่งที่เราได้ก็คือประสบการณ์และโอกาสในการพัฒนาเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเกมแข่งขันในระดับโลกต่อไปการแข่งขันซีวีลีก 2025 คือการแข่งขันที่เป็นบททดสอบสำคัญสำหรับทีมวอลเลย์บอลสาวไทยมันแสดงให้เห็นว่าวอลเลย์บอลในอาเซียนไม่ได้มีแค่ไทยที่เป็นเบอร์หนึ่งอีกต่อไปแล้วทุกทีมพัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดดมีสไตล์การเล่นที่คล้ายคลึงกันมีความซับซ้อนความเร็วและกำลังมากขึ้นย้ำอีกทีถ่ายทอดสดทางช่องวัน 31 GMM 25 และแอปพลิเคชัน วันดี สนามแข่งขันศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 จังหวัดนครราชสีมาก็ขอเชิญชวนแฟนๆทุกคนนะคะร่วมส่งแรงใจเชียร์ทัพนักตบสาวไทยของเราให้คว้าชัยในศึกระดับอาเซียนครั้งนี้อย่างสุดพลัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง 168 Comment Channel ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของวงการวอลเลย์บอลไทย ไปละสวัสดีค่ะ